เปิดโพสต์ใบเตยสุธีวันรับเดือนธันวาคม อดทนใช้ชีวิตรอเวลาวางความเจ็บปวด หลังกลับสู่อิสรภาพ ลูกทุ่งสาวใบเตยสุธีวันก็กลับมารันวงการโซเชียล โพสต์ในอินสตาแกรมอัปเดตคิวงานและชีวิตประจำวันของเจ้าตัว และล่าสุดใบเตยก็ได้โพสต์ข้อความเหงาปนเศร้าต้อนรับเดือนธันวาคม ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุข้อความเอาไว้ว่า อดทนใช้ชีวิตเพื่อรอคอยเดือนธันวาคม บรรยากาศในช่วงสิ้นปี คือเครื่องย้ำเตือนว่าเราผ่านมันมาได้แล้ว ความหนักหนาและความเจ็บปวดที่เคยแบกรับมาตลอดทั้งปี ถึงเวลาให้ตัวเองได้หยุดพักและวางลง ผู้คนผันเปลี่ยน สุขทุกข์วนเวียนเราเติบโตขึ้น ให้เป็นเดือนสุดท้ายของปีที่รายล้อมไปด้วยความรัก หากยังหม่นหมองก็ขอให้กลับมาสดใส หากดวงใจหายห่างก็ขอให้ใจบินกลับมาให้ลมหนาวพัดพาไออุ่นและรอยยิ้มเข้ามาเสมอ ให้ตนได้เยียวยาจากทุกสิ่ง ได้รักษาดวงใจให้กลับมาแข็งแรง ขอให้มีความสุข ให้สมกับการรอคอย สวัสดีเดือนธันวาคม